เกมฟรีณดินแดนอันไกลแสนจะไกล ที่เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าที่เขียวขจี และเต็มไปด้วยหยดน้ำ และทันใดนั้นเองก็มีโปเกมอนวิ่งผ่านไป แล้วก็มี เด็กหนุ่มผู้ปั่นจักรยาน มาพร้อมกับโปเกมอน ล้ม แล้วด้วย จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกาลาดอส และแคลกาได้ถูกตื่นขึ้นมา จึงทำให้สภาพอากาศแปรปรวน ทันใดนั้นเอง ก็มีมังกรปริศนาปรากฏขึ้น ภูมิใจเสนอ โปเกมอน emerald version เอาละครับก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมโปเกมอน emerald version นั่นเองนะครับผม เอาละสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมค่ายของโปเกมอนนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นอีกภาคหนึ่งที่ รับประกันความสนุกได้เลยนะครับผม ภาคนี้ครับก็จะเป็นของเกมบอยแอดวานซ์เองนะครับผม ซึ่งเมื่อก่อนนั้นผมก็ได้เล่นนะครับก็ถือว่า เป็นเกมที่คลายเครียดได้เลยนะครับผมแต่เมื่อก่อนนี่ผมใช้แต่สูตรนะฮะใช้แต่สูตรอัพแต่เลเวลผมพอมันเลเวล100ปุ๊บมันเลยผ่านง่ายไปฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นแบบไม่ใช่สูตรกันเลยนะครับผมโอเคผมเราไปกันเลยดีกว่า โอเคงั้นเราไม่ปรับอะไรแล้วกัน New Game โอเค ยังคงเขาเดิมครับเป็นภาค Ruby Sapphire ใช่ฮะแล้วก็ภาคนี้ครับจะคือ เป็นการนำ โปเกมอนภาค Ruby กับ Sapphire มารวมกันเองนะครับผม แล้วก็มีภาค Fire Red กับ Leaf Green ปนมาด้วยนะครับผม เอาละครับ ขอโทษที่รอนานยินดีต้อนรับสู่ในโลกโปเกมอน ฉันชื่อปีเตอร์เบิร์ด ส่วนทุกคนนั้นเรียกฉันว่า Professor แห่งผู้เชี่ยวชาญแห่งโปเกมอน และสิ่งเหล่านี้แหละที่เรียกว่าโปเกมอน บนโลกใบนี้ยังมีโปเกมอนอีกหลายชนิดที่เรายังไม่รู้จัก บางคนก็จับมาเป็นเพื่อนบางคนก็ จับมาเลี้ยงดูเพื่อเอาไว้ใช้ battle <laughs> ตามเรื่องแล้วมันก็เป็นแบบนี้นะครับผมโอเค จะเป็นใครดี จากหนังสือการ์ตูนนะที่ผมได้ซื้อมาอ่านนะผมก็ ซึ่งจะเป็นหนังสือการ์ตูนโปเกมอน Special ครับผม เนื้อเรื่องนี้รู้สึกจะ เริ่มต้นที่เล่มที่15นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค ถ้าตามเนื้อเรื่องเนี่ยคือ เราฮะจะเป็นลูกชายของยิม leader ยิมเมืองแรกเลยนะครับผมแต่ว่าเมืองแรกที่เราไปนั้นเรายังสู้ไม่ได้ครับผมเพราะนั้นเป็นยิมของพ่อเรานั่นเองครับผม เอาละครับเราเตรียมตัวพร้อมแล้ว โอเคผมตามการ์ตูนเป๊ะเลยนั่งรถมา เอาละถึงแล้วปะลง โอเค นี่ ส่วนนี้คือแม่เรานั่นเองนะครับผมละ เราได้ทำการย้ายมาอยู่เมือง Little Root Town แล้วนะครับผมโอเค นี่คือบ้านใหม่ของเรานั่นเองนะครับผม เข้าไปดูเลย เห็นไหมมีโปเกมอนมาช่วย แบกสัมภาระนะฮะ <laughs> อีกตัวหนึ่งอู้นะครับผมนั่งดูทีวีไม่ใช่ครับผม ก็ช่วยแบกกันได้นะฮะ แต่พักก่อนคุยได้ไหมเนี่ย ว่าคุยได้ด้วยแต่ฟังไม่ออก ผมรู้สึกมันอืดไม่รู้เดี๋ยวผมปรับ เป็น text speed แล้วกันนะแต่ speed เป็นฟ้าแล้วกันนะครับผมโอเค มาดูกันคอมพิวเตอร์ มี potion นะผม ปรับนาฬิกา ขณะนี้เวลา 6 โมงจะทุ่มแล้วนี่หว่า ต้องเป็น PM 6 โมง 6 โมง 6 โมง โมง 50อ่ะตีไป 6:50 แล้วกัน โอเค มาละเป็นไงบ้าง ห้องใหม่อ๋อดีครับโอเค อ่ะไปกันเลย โอ้ให้เราไปดูอะไรครับเนี่ย ทีวี อ๋อนี่อ๋อให้ดูรายการถ่ายทอดสดของยิมพ่อเรานั่นเองนะครับผมแต่ดูไม่ทัน <laughs> ดูไม่ทันโอเคครับผม เราต้องไปทักทายเพื่อนบ้านครับผม ทักทายเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านหลังนี้มั้งหลังนี้แหละครับผม <laughs> ก็มีหลังเดียว อะไรเอ่ย คุณเป็นใคร อ๋อคุณคือคนที่ย้ายเข้ามาใหม่ในเมืองนี้ใช่ไหมโอเคฉันยินดีที่ได้รู้จัก โอเคฉันมีลูกสาว ถ้าตามภาค Ruby Sapphire เราต้องไปหาเมย์ในห้องนี้นะครับแต่ไปไหนวะ <laughs> เดี๋ยวต้องคุยกับมาสเตอร์บอล โอเคฮะเมย์มาละ จากหนังสือการ์ตูนนะครับผม ก็ จากหนังสือการ์ตูนนะครับพระเอกในตัวเรื่องนี้ครับผมส่วน ผู้ชายนะครับจะชื่อว่าลูบี้นะครับผมส่วนผู้หญิงนี่ก็จะชื่อว่าซัปไฟร์นั่นเองนะครับผม ส่วนพ่อของเธอนั้น เป็นใครกันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูครับในเรื่องนี้มันต้องมีแน่นอน โอ้เฮ้ย อะไร Help me โอ้แบบมิสเตอร์เบิร์ดซอยข่อยแน่ ซอยข่อยแน่ ค่อยถือใกล้โอเค โอ้สวัสดี คุณตรงนั้นน่ะช่วยผมทีสิ ในกระเป๋าอ่ะมันจะมีโปเกบอลอยู่โอเคครับผม เอาละ ก็จะมีโปเกมอนธาตุหญ้าครับทีโก้โปเกมอนธาตุไฟทอชิกโปเกมอนธาตุน้ำมาร์คิฟนั่นเองครับผม ส่วนชื่อญี่ปุ่นนี่ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าในความคิดของผมนะฮะที่ผมแนะนำเลยนะถ้าเกิดใครแบบจะเล่นนะครับผมแล้วก็จะดีที่สุดนะผมแนะนำโปเกมอนธาตุไฟเลยครับผมทอชิก เมื่อพัฒนาเป็นร่าง3แล้วจะเป็นอะไรที่สบายมากเลยนะครับผม แล้วบางคนก็เล่นธาตุน้ำนะผมก็ถือว่าโอเคนะฮะ แต่ธาตุพืชนี่จะไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่ครับผมมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่มันก็ ดีสำหรับเจอกับ4จตุรเทพ บางธาตุนะครับผมก็อาจจะเป็นธาตุน้ำแข็งธาตุน้ำเนี่ยฮะ แต่ย่ามันแพ้น้ำแข็งไม่ใช่เหรอวะเนี่ย เอาละถ้าเพื่อตามเนื้อเรื่องนะครับผม เมย์เนี่ยมันต้องได้ทอชิกไปใช่ไหมฮะ ส่วนเราอ่ะจะได้มัคคิปไปครับผมแต่ว่าถ้าเราเลือกมัคคิปเมย์ก็จะได้ทีโก้ไปงั้นเราเลือกทีโก้แล้วกันนะครับผม ทีโก้ฉันเลือกนาย มาครับผมเจอกับ Six School ชื่อญี่ปุ่นมันอ่านว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันครับผม โอเคเรามีท่าตบกับท่าอะไรวะเนี่ยลิก ทำอะไรได้ดูดิ อ๋อลด defense 1ระดับครับโอเค มันลด attack เรา มาเราลดพลังป้องกันมาแล้วกัน เวลาตีมันจะได้ เข้าง่ายหน่อย โอเคผมเรา ตบเลย โอ้โอเคนะ ตบหนึ่งที เยี่ยมเลย โอเคผมเราได้ค่าประสบการณ์มา 17 EXP point นั่นเองนะครับผม คนนี้ชื่อ Mr. Bird โอ้ขอบใจมากเลย ที่ช่วยฉันเอาไว้ เอาล่ะงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในห้องแลบแล้วกันโอเคเรามาอยู่ห้องแลบแล้ว ใช่คุณคือคนที่ย้ายเข้ามาใหม่ <laughs> ฉากนี้ครับเมื่อเกิดเราช่วยศาสตราจารย์เบิร์ดแล้วนะฮะเราก็จะได้โปเกมอนจากตัวหลักมานะครับผม ก็จะสามารถตั้งชื่อเล่นได้ด้วยแต่เราไม่ตั้งได้เลยผมใช้ชื่อนี้แหละเท่ละ เอาละรู้สึกว่าเขาจะให้เราไปตามหาเมย์นะครับผมโอเคผมเราไปตามหาเมย์กันเลย เนื้อเรื่องนี่มิสเตอร์เบิร์ดนี่จะเป็นพ่อของเมย์นะครับผม แต่ในหนังสือการ์ตูนนะมัน ตัวพระเอกผู้ชายนี่จะชื่อว่ารูบี้ครับผมส่วนผู้หญิงจะชื่อซับไฟ เจอใครเนี่ย โอเคครับผมชื่ออะไรวะ <laughs> เวิร์พาส เอาลิสใส่เดียวผมเดี๋ยวผมเร่งความเร็วหน่อยนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ลิส ตบหนึ่งทีตบหนึ่งทีโอ้เยี่ยม เจอซิสกุลิส ลิส ตบหนึ่งทีตบหนึ่งทีโอเคเวล6แล้ว งั้นผมขอเก็บเวลหน่อยแล้วกันนะ ตบ ตบ เอาสักเลเวล10แล้วค่อยไปแล้วกัน ตบ โอเคเวล7แล้ว ไม่ไกลเกินฝันดี ตบหนึ่งทีตบหนึ่งที ซิสกุนี่หนึ่งที ตบดีเฟนส์มาหนึ่งระดับตบหนึ่งที หนึ่งที หนึ่งที ตบหนึ่งทีโอ้โหตายเลย อีกแล้วตบเลยแล้วกัน ตายไปเนี่ย มาเจอกูเชน่าอยู่เดือดสักหน่อยดิ ฉีเวลไปแล้ว กูเชน่าอีกแล้วดูด ดูด ซิสกุก็ดูด ลิส นั่นลีลี ลีลีลีโอ้อ่านแล้วเปล่ากันเลย ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษด้วยซะด้วยสิโอเค จะเลเวล9แล้ว โอเคจะ9แล้ว9แล้ว บูเชน่าดูดหนึ่งที อีกสักที โอเค ตบ ตบ ตบหนึ่งที ต่อยหนึ่งทีต่อยหนึ่งทีโอเค ซิสกุดูด ดูด ดูด เชน่า โอ้โหติด critical เมื่อกี้นี้ โอเคผมเลเวล10เลย มาจอยรักษาหน่อยโปเกมอนเซ็นเตอร์ผม ฟื้นฟูพลังโปเกมอน ไม่ใช่ฟื้นฟูนะฟื้นฟูทุกอย่างเลย โอเคไป ร่างใครไม่รู้เข้าไปก่อน อ๋อถ้ามัน level up ก็จะ ร่างกายเก่งขึ้น โอเคไป นี่อ๋อฉันจะพาไปที่โปเกมอนนะ โปเกมอน โปเกมอนทุกภาคครับก็จะก็ <laughs> โปเกมอนทุกภาคผมก็จะมี โปเกมอนเซ็นเตอร์กับโปเกมอนมาร์ทเองผมเอาไว้ขายของนั่นเอง เมื่อของเต็มแล้วก็มาซื้อกันได้ <laughs> ไม่ใช่ครับผมถ้าเกิดของเราเต็มแล้วก็เอาของมาขายกันได้นั่นเองนะครับผมเราเจอวีก้าน โปเกมอนท่านนี้จะเป็นโปเกมอนธาตุบินแล้วก็น้ำไปในตัวด้วยนะครับผม อ้าวเจอเมย์แล้ว ลุยเลย โอ้วีเป็นไงบ้างโอเค มาถึงกับ battle กันเลย แน่นอนครับผมเขาต้องใช้ทอชิกแน่นอน เราเรียกโปเกมอนธาตุหญ้ามาเราต้อง ลด พลัง defeat ลดพลัง defeat ลดพลัง defeat ปล่อยหนึ่งที โอเคทีเดียวตายเลยทีเดียวตายเลย ได้เงินมา300ครับผมโอเค เขาบอกว่าให้เรากลับไปที่แลบนะฮะ โอเคผมขอเก็บเวลอีกนิดนึง สักเลเวล11แล้วเดี๋ยวค่อยลงไปแลบ โอเค11แล้วเราได้ท่า Quick Attack มาครับผม โอเคเราไปกันเลย จะอี กลับไปที่แลบ ถ้าตามในเรื่องนี้คือว่าเมย์เนี่ยจะเข้าไปในป่าผมเพื่อไป สอบหาข้อมูลมาให้กับพ่อของเธอนั่นเองนะครับผม เอาละเราได้โปเกเด็กมาแล้วแล้วก็ได้โปเกบอล ได้โปเกบอลมา5ลูก ไปกันเลย ไปโลด ล้อเดียวโอเค ฉากนี้ก็คือเราจะได้รองเท้ามานะครับรองเท้าคู่หนึ่ง เอาไปวิ่ง โอเคเราวิ่งกันละ เจอพออีกแล้ว อุ้ยแท็ก อุ้ยแท็ก ผมเก็บไว้สักหน่อยดีกว่า อุ้ยแท็กอุ้ยแท็ก อุ้ยแท็กอุ้ยแท็ก อุ้ยแท็ก มันไม่กระเตื้องเลยวะ ชนะเวล3เหรอ ชนะเวล3เหรอ น่าจะมีสักเลเวล4นะ แถวนี้มีเปล่า ผมต้องขึ้นไปตรงนู้น ผมรักษาตรงนู้นก่อน ถนน102โอเคแถวนี้น่าจะมีปูเชน่าเลเวล4นะ ผมกะจะจับปูเชน่า เลเวล3ยังไม่เอา <laughs> ต้องการเลเวล4อ่ะ หรือว่าเราจับมาอัพเองดีกว่า หรือว่าเราจะจับแล้วก็เราก็มาอัพเองดี เซซากู ปูเชน่าเลเวล3อีกแล้ว ต้องการเลเวล4เลเวล4มาเถอะเจอ3แล้วแล้วก็ควิกแท็กเดียว เก็บเวลไปในตัว เมื่อกี้กระตุกเล็กน้อยเฮ้ยนี่มันโปเกมอน พลังจิตนี่ว่า หายากกันนะเนี่ย งั้นไว้ก่อนดีกว่าครับผม <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาตามจับทีหลัง อ๋อบูชิน่าเวล4ตัวเมียเหรอผมอยากได้ตัวผู้อ่ะ <laughs> งั้นเราหาตัวผู้กันดีกว่า บูชิน่าตัวผู้ เลเวล4แล้วกัน โลตัส โลตัสโลตัสขนมน่องไก่ไม่ใช่ นี่ <laughs> มันโลตัส โอ้ยหายากหาเย็น อีกแล้วครับท่านเก็บเวลไปในตัว มาก็เก็บเวลไปในตัว13ไอ้นี่ ถ้านานกว่านี้เนี่ย <laughs> ถ้านานกว่านี้นี่พัฒนาร่างเลยเนี่ย อ้าวมาแล้วเลเวล4รอตั้งนาน จวบสักหนึ่งที หลักการการจับโปเกมอนก็เหมือนเดิมครับผมยังคงคอนเซปต์เดิมสไตล์ของทุกภาคนั่นคือ ทำให้พลังชีวิตมันเหลือน้อยๆครับผมแล้วเราก็ปาบอล นะโปเกบอล จะจับได้ไหม เข้าไปแล้ว ดึงดึง ดึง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 กรึบไหมโอเคผมกรึบแล้ว <laughs> กรึบ เราได้ปูเชน่าเลเวล4มาแล้ว โอเคครับผมมาดูดิ ไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ รักษานะครับ ฟื้นฟูพลังโปเกมอน เอาละครับ <laughs> ตอนนี้ก็โหทุ่มแล้วเนี่ย ผมเริ่มหิวแล้วสิครับงั้นเดี๋ยวเอาไว้ต่อกันใน part ต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกันนะครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ ผมลืม save เดี๋ยว save ก่อน โอเคครับผม